ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ OUTRANKERS นี่คือเกมมือถือแนว MOBA 3v3v3 นะครับ โดยจะมี 2 โหมดหลักๆ ครับ โหมดแรกก็คือเราบังคับคนเดียวอีก 2 คนจะเป็น AI ครับ ซึ่งเราสามารถสั่งการพวกเขาได้นะ ว่าจะให้เขาเพ่งเล็งอะไรเป็นหลัก ส่วนอีกโหมดหนึ่งจะเป็นการต่อสู้แบบ 9 คนนะครับ ก็คือไม่มีบอทไม่มี AI มาช่วยแล้วครับ ก็จะเล่นทีมละ 3 คนเป็นผู้เล่นจริงกันหมดส่วนเวลาที่ใช้ในการเล่นแต่ละแมตช์ราวๆ3นาทีเท่านั้นเองครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วมากนะครับ ส่วนกติกาจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมเล่นไปอธิบายไปให้ดูไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เอาล่ะเริ่มเกมได้ครับ มาถึงยังตีกันไม่ได้นะครับ เราได้แค่ฟาร์มคะแนนจาก creep นะครับผมคนที่ last shot จะได้คะแนนนะครับ โอ้นี่ไงผมได้มา 150 แต้มแล้ว แล้วตัวละครผมคือถือเพชรได้แค่ 220 เท่านั้นนะ จะเก็บมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ตัวละครเราจะเดินช้าลงครับ ถ้าเกิดอยากจะ warp กลับบ้านก็ได้นะ มันมีปุ่ม warp อยู่ แต่ว่ามันมี cooldown เดินกลับบ้านไปก่อนดีกว่า แล้วก็เอาพลังงานไปใส่ strike เยี่ยมมากครับผม barrier หายยังนะ อย่างที่บอกยังไปตีกันไม่ได้ครับ ถ้า barrier หายแล้วก็เดินไปหวดฐานฝ่ายศัตรูได้เลยครับ ตอนนี้ creep หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ศัตรูก็ไม่มีทีท่าว่าจะอยู่แถวเราครับ น่าจะแยกกัน อ้าวเดี๋ยวนะศัตรูมาครับ เขาล่องหนมาคนนี้ แตกไปเลยเยี่ยมมาก แตกไปหนึ่งแต่ว่ายังมีศัตรูอีกตัวหนึ่งมานี่ผมมี skill hook แหมเสียดายตีไม่โดนครับ hook มาแล้วตีไม่ทัน ตามไปตามไป ไม่ต้องตามไม่ได้สู้กันแป๊บเดียวเลือดฟื้นครับ เฮ้ยเป็นกรรมสีเหลืองมันมาตีบ้านเรา เอาเซเอาเซ เอาเซเอาเซ โดนผมขังเรียบร้อยครับ เออไปเลยโดนผมขังเออไปเลย คือการที่มาตีบ้านจะทำให้ คะแนนมันลดลงนะ แล้วก็ดอกไม้ใกล้เกิดแล้ว ดอกไม้จะคอยผลิตพลังงานหรือว่าคะแนนให้เราเรื่อยๆครับ ตีสีแดงก่อนครับ ตอดตอด <laughs> ตอดตอด มันไม่สนใจเราเลยมันไปไหนกันไม่รู้ บางทีก็จะเป็นบอทนะ ต้องบอกก่อนเพราะว่าเราเพิ่งมาเล่นเนี่ยครับแรงต่ำอยู่ก็มีโอกาสเจอบอทครับ เราตีเพื่อตัดคะแนนก่อน อ้าวตีไม่ได้แล้วเหรออ๋อไม่ใช่ตีไม่ได้ออกนอกระยะ เมื่อกี้จะไปตีคนอื่นไง นี่ไงตีไปรัวๆเลยครับ หรือจริงๆเราไปดูใน map อะครับว่ามี creep เกิดยังเราอาจจะไปตี creep ก็ได้นะ แต่ตอนนี้ creep ยังไม่มาไง โอเค ผมกลับมาเฝ้าฐานดีกว่าครับ creep เกิดพอดีครับ มีสีแดงอยู่เหรอ ขังดีไหม ขังเลยครับผมมานี่ โดนไหมผูไม่โดนเป็นกรรม ผมไม่ให้ไปผมขังแล้ว โอเค ตี creep กันตี creep กัน เดี๋ยวนะคะแนนผมกลายเป็นที่2ครับ จากนำที่1อยู่ดีๆ อุ้ยนู่นนู่นนู่น rare enemy เอามาเอามา โอ้โห ดูมันหนี แล้วตัวผมเดินอย่างช้า <laughs> อย่าหนีเลยน้อง หนีไปไหนแล้วอุ้ยหนีไปตรงกลาง map โอเคมีอุ้ยเดี๋ยวนะกลายเป็นตัวใหญ่ เยี่ยมมากครับผม ผมชูดเลยแล้วกัน ศัตรูมันมาบ้านเรากันหมดเลยว่ะ นัวมากครับจังหวะนี้ชุลมุนชุลเกมากโอเค เยี่ยมมากครับผมคะแนนเราที่1ไง เดี๋ยวไปตีสีแดงดีกว่า คะแนนสีแดงเยอะหรอ สีแดงเยอะหรอนี่แน่แอบลอยแอบลอย เขาไปตีคีฟจริงด้วยเขาไม่ได้สนใจเรา <laughs> เหลือเวลา30วิมีโอกาสเราชนะสูงมากเลยครับ ผมตั้งบอทให้ไปคุ้มกันฐานเรียบร้อยแล้วเนื่องจากคะแนนนำ ต้องไปตั้งข้างนอกนะ โอเคอันนี้ผมก็ตีไปรัวๆเลยแล้วกัน ตีไปจ้า คะแนนหายไปเยอะแล้วครับจังหวะนี้โอกาสที่1สูงมากครับเหลือเวลาอีกแค่10วิเท่านั้น สู้หน่อยไหมสู้หน่อยไหมยังไม่ทันได้สู้มากเลยขังดีกว่าขังแล้วก็ทุบไม่แน่ เอาดิเอาดิ เรียบร้อยครับผมก็บรรยากาศอย่างที่เห็นครับว่าเล่นไม่นานแป๊บเดียวก็จบแล้วครับส่วนคนที่ได้ที่1ก็จะมีฉากปิดอะไรสวยๆงามๆแบบนี้ด้วยนะครับเป็นไงโอ้โห ท่าโพสนี่สุดยอดไปเลยครับท่าน โอเคทีนี้เราไปดูการหาห้องและการจัดทีมกันบ้างนะครับก็ให้เรากด go to the battle ที่อยู่ด้านขวาล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดมาเล่นคนเดียวก็คือ season rank ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาเล่นกับเพื่อนก็คือใช้คำสั่ง room match invitation นะครับส่วน event match ที่เล่นพร้อมกัน9คนอันนี้ยังไม่มานะครับงั้นเดี๋ยวอธิบายวิธีการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนก่อนกันละกันให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนสร้างนะครับจะเป็นปุ่มขาวๆด้านขวาบนตรงนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นชื่อห้องนะครับผมสามารถตั้งได้ด้วยว่าจะเล่นเฉพาะเพื่อนอย่างเดียวหรือเปล่าถ้าเป็นเพื่อนอย่างเดียวก็คือติ๊กตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็โหมดตอนนี้มันเลือกได้แค่3 leader ครับ9 ranker ยังเลือกไม่ได้งั้นก็โอเคไปก่อนและเราก็จะได้เลขห้องมานะครับอันนี้จำเลขห้องนี้ไว้นะครับเรา copy แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆได้เลยครับเพราะเดี๋ยวเพื่อนต้องใช้เลขตัวนี้นี่แหละในการเข้าห้องส่วนคนที่เป็นเพื่อนนะครับก็เข้าเมนูเดียวกันเลยคือ invitation นะครับผมและด้านบนตรงเนี้ยเอาเลขเมื่อกี้นี่แหละครับที่ได้มาจากเพื่อนกรอกเข้าไปแล้วก็กดค้นหาได้เลยครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดต้องเจอห้องนั้นนะครับทีนี้เราก็แค่รอให้เพื่อนอีก2คนเข้ามาเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ไปลุยกันได้เนาะส่วนใครจะออกจากห้องก็ด้านซ้ายบนออกได้เลยง่ายๆก่อนเราจะลงไปต่อสู้เขาจะมีตัวละครให้เราเลือก3ตัวครับตัวนี้ก็คือคนที่เราจะเล่นเป็นหลักนั่นเองครับส่วนคนอีก2คนข้างๆก็จะเป็น AI นะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด6คนด้วยกันนะครับแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับดูจากสถานะตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็คือเรื่องของความแรงในการโจมตีหรือว่า attack นั่นเองอันนี้คือ defense หรือว่าป้องกันนะครับส่วนอันนี้ไม่มั่นใจครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น support เพราะว่าน้องแมวคนนี้เขาเป็นสาย support เกรดเนี้ยมันเด้งมาสูงมากเลยคิดว่าน่าจะใช่นะฮะส่วนต่อมาก็คือโจมตีฐานของศัตรูหรือว่า E-Sphere ได้ดีนะครับและสุดท้ายคือความเร็วครับอันนี้ก็คือถ้ายิ่งเร็วเยอะก็ยิ่งจะเดินเร็วนั่นเองครับถ้าเรามาดูทีละคนคนนี้เขาเป็นสายโจมตีเลยครับถ้าเป็นน้องแมวก็สาย support เนาะถ้าเกิดว่าเป็นพี่คนนี้ครับเอาไว้จู่โจมฐานของศัตรูเนาะถ้าเป็นเจ๊คนนี้ครับที่เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยก็จะค่อนข้างถึกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเฮียผมขาวคนนี้ จะเห็นว่า status ค่อนข้างต่ำเลยครับ โดยเฉพาะการโจมตี E-Sphere คือต่ำมาก แต่คนนี้มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือ เวลาที่โจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติ จะมีโอกาส critical มากขึ้นครับ ส่วนน้องคนสุดท้ายก็เป็นสายแท้งเหมือนกันครับ ถ้าเกิดเทียบ status กับเจ๊คนนี้แล้ว จะเห็นว่ามันไปคนละทางนะ เจ๊คนนี้จะโจมตีได้ดีกว่า แต่น้องโลลิเนี่ยจะมีความเร็วในการเดินมากกว่าเล็กน้อย ส่วนตัวละครที่ผมเลือกเล่นคือเจ๊คนนี้นี่แหละครับ เพราะว่าชอบมากที่สุดแล้วรองมาก็น้องแมวเนาะ และนอกจากนี้ครับเรายังสามารถตั้งค่าของ AI ได้ด้วยนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยบริเวณด้านล่างนี่แหละ ส่วนแผนเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 3 ระดับนะครับ ก็คือตอนต้นเกม ตอนกลางเกม แล้วก็ตอนท้ายเกมนะครับ ซึ่งสีม่วงอันนี้เนี่ยมันหมายความว่าให้ความสำคัญกับการฆ่าศัตรูที่อยู่ใกล้แล้วก็รวบรวมเอลปิสไปด้วยเอลปิสคือคะแนนนั่นแหละเนาะซึ่ง 2 อันเนี้ยเขาเลือกไว้เป็นแผนเดียวกันนะครับ ส่วนอันนี้ครับสีฟ้าก็คือหากทีมของคุณอยู่ในอันดับที่ 2 หรือสูงกว่า ให้ความสำคัญกับการป้องกัน E-Sphere หรือว่าฐานของเราเป็นหลักนั่นเองนะครับ ส่วนที่เป็นสีแดงด้านขวาตรงนี้ก็คือเน้นการโจมตีผู้เล่นอื่นเป็นหลักนั่นเองนะครับ ส่วนโล่ที่เป็นหมายเลข1หมายความว่าให้เราปกป้อง E-Sphere หรือว่าฐานของเราเป็นหลักนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้อธิบายไปแล้วเนาะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะเอาแผนไหนเข้าแผนไหนออกนะครับ และพอเราเลเวลสูงกว่านี้มันมีแผนอื่นๆด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จัดได้จะอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ เป็นไอเทมสวมใส่สนับสนุนการโจมตีให้เรานั่นแหละ ซึ่งเราต้องดูด่านด้วยนะว่าด่านเนี้ยมันเป็นอะไรนะครับ เช่นเป็นหมีแล้วก็สีแดงเราจะได้จัดไอ้สองอันเนี้ยเข้าไปเยอะๆ เวลาจะจัดก็ง่ายๆครับ เราแค่คลิกเสร็จปั๊บแล้วก็เลือกอันอื่นได้เลยนะครับ ถ้าต้องการแทนที่ก็กดตัวนี้แค่นั้นแหละนะครับ แล้วพอเราใส่เนี่ย status ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ มันมีทั้งหมด 9 อันด้วยกันใช่ไหมครับ แล้วมันคืออะไรบ้าง อันแรกคือโจมตีสีแดง ด่านนี้เป็นสีแดงเราควรจะใส่สีแดงเข้าไปเยอะๆใช่ไหมแต่ว่าบางอันมันก็ไม่มีสีแดงไง มันอาจจะมีความสามารถอื่นที่ดีกว่าอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้คือโจมตีสีฟ้าเนาะ อันนี้สีเหลืองนะครับ ส่วนนี้คือโจมตีหมีอาจจำได้ใช่ไหมว่าด่านนี้เป็นสีแดงกับหมี ผมเลยเน้น 2 อันนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีการโจมตีพวกปลาแล้วก็พวกแมลงที่เป็นแมงมุมด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็คือเป็น buff พิเศษครับ อันนี้คือทำให้เราเดินได้เร็วขึ้นเท่าไหร่ ส่วนอันนี้คือเราจะเก็บเอลปิสได้มากกว่าเดิมเท่าไหร่ ส่วนอันนี้คือเวลาเราโจมตีใส่ E-Sphere หรือฐานเนี่ยมันจะแรงขึ้นเท่าไหร่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมและว่าเราจะจัดของจัดตัวจัดอะไรยังไงนะครับ เมื่อพร้อมทุกอย่างแล้วก็ไป battle ได้เลยครับ ซึ่งเกมนี้เรามี auto ด้วยนะ ถ้าเกิดขี้เกียจเล่นเองก็เปิด auto ได้ด้วยนะครับ ให้มันฟาร์ม rank ให้ สำหรับกาชาปองเกมนี้นะครับจะอยู่ด้านซ้ายล่างสุดเลยครับปุ่มเล็กๆด้านซ้ายล่างสุดเลยนะ เมื่อระบบกาชาเปิดรอบแรกอะครับมันจะเป็น tutorial กาชาครับจะมีสีรุ้งหรือว่าตัวละครระดับ UR อยู่แล้ว 1 ตัวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยว่าจะได้ใครนะครับแล้วก็การเปิดกาชาเกมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นอุปกรณ์อ่ะก็เป็นพวกอย่างเงี้ยที่เป็นคิ้วที่เป็นลูกบาศก์แบบนี้เนี่ยแหละมันจะไม่ค่อยมีตัวละครมันจะเจอแบบตัวละครแค่ตัวเดียวหรือ 2 ตัวในการเปิด 10 ใบนี่ดูสีรุ้งแบบนี้นี่แหละครับมีตัวละครอยู่ครับ น่าเสียดายน้องคนนี้ผมรู้สึกเฉยๆอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา reset หาตัวละครใหม่ตามที่เราต้องการได้ ส่วนกาชาปองตู้อื่นๆก็จะมีตู้ชุดว่ายน้ำครับโคตรอยากได้เลยแต่ต้องเติมเงินครับสายฟรีหมดสิทธิ์ครับผมน่าเสียดายมากส่วนตู้นี้ก็จะเป็นตู้เรียกว่าตู้อะไรเดียเป็นตู้ pick up นะครับก็มีของ2คนนี้นะครับถ้าเกิดชอบก็จัดไปได้เลยครับผมคิดว่าจะเปิดอยู่นะแต่ในความจริงผมอยากได้ชุดว่ายน้ำไงเสียดายไม่มีตังค์ส่วนตู้ต่อมาก็จะเป็นตู้ของน้องที่ใส่แมสคนนี้นะครับสามารถใช้เพชรฟรีเปิดได้เนาะส่วนอันนี้เขาบอกว่ามีตั๋ว UR ก็มาเปิดได้ซึ่งมันเป็นตู้เดียวกันกับตู้แรกที่เขาให้เปิดนั่นแหละเสียดายผมไม่ได้คนสายสุดอ่ะไม่เป็นไรครับผมงั้นก็เดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้กันละกันนะครับมีตั๋วแค่5ใบครับเพชรเขาไม่มีแจกมามากกว่านี้แล้วนะครับผมก็อาจจะต้องขยันเล่นนิดนึงนะฮะและเดี๋ยวผมสรุปให้ดูเลยกันละกันว่าได้ใครบ้างนะครับใบแรกมาเป็นเกียร์ครับใบที่2ก็เป็นเกียร์ใบที่3ก็เป็นเกียร์ใบที่4ก็ยังเป็นเกียร์และใบสุดท้ายก็ยังคงเป็นเกียร์อยู่นะครับแนะนำว่าสะสมครบ10ใบค่อยมาเปิดทีเดียวจะดีกว่าส่วน rate กาชาเกมนี้ระดับ UR อยู่ที่ 3% นะครับก็ค่อนข้างมาตรฐานนะครับส่วนคนที่อยู่หน้าตู้เนี่ย rate จะเยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยครับคือ 0.5 นะครับคนอื่นๆก็จะลดหลั่นกันไปเนาะส่วนการันตีจะอยู่ที่200 โลนะครับดูด้านขวาตรงนี้เห็นค่า GP ไหม GP คือแต้มกาชาปองที่เราเปิดมานั่นแหละครับใช้200แต้มในการแลกจ้า พอเปิดกาชาปองเสร็จแล้วมาดูด้านซ้ายเมนูที่4นะครับอันนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับตัวละครของเรานั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้ชุดใหม่มานะเราก็แตะที่ตัวละครแล้วก็ดูด้านขวาล่างมี2ปุ่มใช่ไหมปุ่มแรกคือการเปลี่ยนชุดนั่นเองนะครับน่าเสียดายที่ผมไม่มีชุดนี้โอ้โหโคตรอยากได้เลยชุดว่ายน้ำเนี่ยไม่มีตังค์เติมขอโทษด้วย <laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งด้านขวาล่างนะครับอันเนี้ยมันคือการไปเยี่ยมห้องของสาวๆนั่นเองนะครับสิ่งที่ทำได้เลยคือการให้ของขวัญนะครับถ้าเกิดว่าเราให้ของที่เขาชอบจน level up อะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเราจะได้รับเพชรมาเป็นการตอบแทนนั่นเองครับแต่ว่าให้มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันต้องรอเลเวล5 10 15 20อะไรแบบนี้ถึงจะได้รับรางวัลหลายรายการส่วนต่อมาจะเป็นระบบ skill นะครับผมก็เลือกตัวละครที่เราต้องการจะเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ด้านขวาล่างจะมีให้อัปเกรด ability อยู่นะครับเป็น skill tree นี่แหละนะครับช่วงแรกก็ไม่ได้ใช้อะไรมากครับไอเทมที่ได้จากการเล่นทั้งหลายแหล่ทั้งเงินทั้งคริสตัลอะไรแบบนี้ก็ปลดล็อกได้เลยนะครับอันนี้จะทำให้เราถึกขึ้น 2% เนาะมี damage cut แล้วก็มีการเพิ่ม max HP ให้เราด้วย 8% พอเราอัปเกรดมาแล้วนะครับเราก็สามารถใส่ได้ที่ด้านซ้ายได้เลยนะครับก็แค่คลิกที่ช่องว่างๆแล้วก็คลิกที่ไอเทมแค่นี้แหละจบส่วนอันเนี้ยคือการถอดนะครับและเกมเนี้ยเขามี3 skill ใช่ไหมครับแต่ละ skill จะมี skill tree แยกต่างหากเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นแล้วเราใช้ skill ไหนเยอะๆเราไปอัพอันนั้นก่อนก็ได้นะครับทีนี้พอเราอัปเกรดเข้ามาลึกๆครับมันจะเริ่มใช้ของมากขึ้นนะครับอย่างเช่นคริสตัลที่เราต้องไปเล่นบ่อยๆนั่นแหละอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับไอ้นี่ก็เหมือนกันได้จากการเล่นบ่อยๆแต่อันเนี้ยมันได้จากการที่เราจีบสาวจำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่เราเอาของไปให้นั่นแหละครับถ้าเกิดว่าหัวใจของเขาเยอะๆเขาก็จะมีการปลดล็อกเจ้าเนี่ยมาให้เราด้วยแล้วเดี๋ยวพอเราอัปเกรดครบ7ช่องนะครับไอ้สล็อตที่2ตรงนี้จะปลดล็อกออกมาครับพออัปเกรดครบ20ช่องสล็อตที่3ก็จะปลดล็อกออกมาจะทำให้เราใส่ skill ได้สูงสุด3 skill ครับส่วนต่อมาจะเป็นเมนูเกียร์นะครับอันนี้ก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วตอนจัดทีมใช่ไหมเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องมีของก่อนครับซึ่งของพวกนี้มันได้มาจากการเปิดกาชาปองซ้ำไงอย่างเช่นก่อนหน้านี้ผมเปิดมาได้พี่หมีซ้ำมั้ง พอได้พี่หมีซ้ำมาเนี่ยมันจะได้มาเป็นแผ่น disc ระดับล่างๆหน่อยแบบนี้เห็นไหมครับก็สามารถอัปเกรดได้เลยถ้าคิดว่าเราได้ใช้แน่ๆนะส่วนของฟรีมันอยู่ที่ไหนบ้างใช่ไหมครับด้านขวาบนเลยจดหมายเนี่ยแหละครับแต่ว่าเขาไม่ได้แจกเพชรมาเยอะนะอย่างที่บอกนะครับเข้ามาแล้วกดตัวนี้เพื่อรับรางวัลได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโซนที่อยู่ด้านขวาล่างตรงนี้ครับจะเป็นพวก quest รายวันนู่นนั่นนี่ซึ่งเกมนี้ง่ายมากเลยก็แค่ไปเล่นบ่อยๆเท่านั้นเองครับไปใช้ไอเทมบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีทั้งรายวันรายสัปดาห์แล้วก็มีทั้ง achievement ต่างๆนะครับก็ทำอะไรผ่านหรือว่าเล่นไปสักพักหนึ่งก็อย่าลืมมากดรับด้วยกันละกันทีนี้กลับมาดูด้านซ้ายนะครับมันจะมีรางวัลประจำซีซั่นด้วยจะ reset ทุกซีซั่นนะครับซึ่งมันจะมีให้เราทำทั้งหมด7วันแต่ไม่รู้ว่าครบ7วันแล้วจะมีต่อหรือเปล่านะแล้วก็อีกอันนึงคือจะเป็น quest มือใหม่7วันนะครับผมถ้าเกิดว่าทำครบ42 quest นะครับจะได้รับเพชรไปเลย 3,000 เปิดกาชาได้แค่10ใบเท่านั้นเองอ่ะทำตั้ง7วันแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าเขาก็มีรางวัลแจกเป็นระยะระยะอยู่แล้วไงเช่นอันนี้คือเคลียร์ภารกิจของวันที่1ได้ครบก็จะได้500เพชรส่วนต่อมาจะอยู่ด้านซ้ายเมนูที่3นะครับอันนี้คือจะเป็นเนื้อเรื่องของเกมนี้นั่นเองครับมีทั้งเนื้อเรื่องหลักใช่ไหมเนื้อเรื่องของตัวละครเนื้อเรื่องอีเวนต์อะไรเงี้ยก็เข้าไปอ่านได้นะครับผม1 quest ก็จะได้ทั้งหมด30เพชรด้วยกันครับส่วนคอนเทนต์หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเกมนี้มันเน้น PVP ไงคอนเทนต์อาจจะไม่ได้หลากหลายเท่าไหร่นะครับส่วนการตั้งค่าเกมนี้ก็จะมีตรงนี้เลยนะครับก็คือเปลี่ยนคนที่จะให้มานั่งตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็คลิกเข้าไปได้เลยแล้วก็เลือกคนที่ต้องการชุดก็ได้นะถ้าเกิดว่าเรามีชุดอื่นก็สามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะอยู่บริเวณด้านขวาบนที่เป็นขีด3ขีดครับเอาที่สำคัญสำคัญเลยคือตรงนี้นะครับก็คือเรื่องของการตั้งค่านั่นเองครับอันนี้คือตั้งกราฟิกสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับไม่มีการตั้ง FPS แยกนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้ FPS เยอะๆก็ต้องเลือกอันนี้ครับส่วนหน้าถัดมาคือตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ ID ของเรานั่นเองครับเกมนี้ก็จะมี2แบบแบบหนึ่งคือผูกกับพวก Google Apple นะครับอีกแบบหนึ่งเลยคือตั้ง password เหมือนกับเกมญี่ปุ่นดั้งเดิมนั่นเองการตั้ง password ของเกมนี้ต้องการแค่3อย่างนะครับคือมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะขึ้นหน้าจอประมาณแบบนี้นะครับก็เราจะต้องจำ ID ของเราไว้ด้วยนะเอ้าคำถามคือ ID อยู่ไหนเมื่อกี้ก็ลืมชี้ให้ดู ID ของเราคือตัวนี้ครับที่เป็นตัวเลขยาวๆนี่คือ ID ของเรานะไอ้ password ที่เราตั้งเมื่อกี้ไอ้1212นั่นก็คือรหัสผ่านนะครับจำไว้ทั้งคู่นะทีนี้พอเราย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วครับดูด้านขวาบนครับที่มันเป็นขีด3ขีดครับแตะเข้าไปได้เลยครับเราใช้เมนูนี้ครับเมนูนี้ก็คือการล็อกอินนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเราล็อกอินกับ Google ก็ง่ายหน่อยถ้าเป็น ID password ก็เอามากรอกได้ที่นี่นะครับผมส่วนการลบข้อมูล ID ทิ้งไปคือตรงนี้นะครับเผื่อใครอยากจะเปิดกระชับปองใหม่ก็มากด confirm ลบไปเลยและเกมนี้มีคำสั่ง skip ด้วยนะครับกดปุ่มนี้นะหลังจากที่เราตั้งชื่อตัวละครเสร็จแล้วครับมันจะเป็นการข้ามการสอนซึ่งเราสามารถข้ามได้2จังหวะก็ข้ามไปให้หมดเลยนะครับส่วนบทสนทนาก็ด้านขวาบนครับมันยังข้ามไม่ได้ครับแต่ว่ามันสามารถเร่งความเร็วแบบนี้ได้โอเคมาถึงการ skip รอบที่2แล้วครับกดปุ่มซ้ายที่เดิมได้เลยครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การเปิดกระชับปองนะครับผมนั่นแหละท่านผู้ชมก็วนรีแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเราจะได้ตัวละครเริ่มต้นตามที่เราต้องการนั่นเอง